มึงอย่าเกย์ไอ้เหี้ย
เออมึงอ่ะมึงอย่าเกย์เพราะถ้ามึงถ้ามึงเกย์มึงจะตะเมคำซาเว้ย
จริงถ้ามึงสเมกัมซาแล้วมึงจะมีซอแปะเว้ย
อ๋อมึงถ้ามึงสอบแป๊ะอ่ะ มึงรู้ไหมว่าต่อไปอ่ะมึงจะ ต่อ ต่อเกีย
ซอเหี้ยมึง
ฉันจะทำงานทุกๆวันค่อยๆเก็บเงินวันละพันและไม่นานจะมีสักครั้งขับไปหาเธอขอจองได้ไหม
นาคอสคำซออ่ะถ้าเล่นนาคอสขั้นแรกอ่ะมึงต้องไปโซเกตวับมันเว้ย
จริงถ้ามึงไม่โซเกต
ลองโซเกตวับมันได้แล้ว
มันจะได้เปรียบเลย
เนี่ยเนี่ยโซเกต
เนี่ย เนี่ยพอโซเกตบัฟได้เปรียบเลย ก๊อปดูไว้ก๊อปดูดูไว้นะโซเกตบัฟนี่วิธีโซเกตบัฟเราจะโซเกตมันได้เราต้องเอาให้ได้เปรียบไหมถ้าได้เปรียบเราต้องโซเกตให้หมดป่าเว้ย
ใช่เราต้องเอาอีก
จริง จังหวะนี้อ่าเรียบร้อยมันโซเกตบัฟเราคืนมันฉลาดมากรู้ปะจังหวะนี้รู้เมียกู
เนี่ยมันฉลาดมาก
เอาตอนนี้ก๊อปกูลำไงเออก๊อปกูลำตึงตังตึงตังไงไอ้สัตว์ ไอ้ก๊อปลงมาเลยถอยด่วน เก็บไปวะ ถ้ากูได้เวลสี่นะกูบอกเลยไม่มี
นี่แล้วโดนกู โดนกูทำให้คำซาไป
จริงตายเลยไงแล้วตายเลยไง
เรียบร้อย
เออรับฟิกเกอร์แล้วหนึ่ง
ตายเลยไง
จริง แล้วข้างล่างยังไงครับเอาปลาดอกเข้าหัวแล้วกูปลาดอกเข้าหัว แล้วยังไงนี้ <laughs> แล้วเล่นดีรออะไรอ่ะน้อง ผลักเข้าหัวติดกำแพง คุณจีต่อกันไปกันมาถ้ามันรอดนะถ้ามันรอดนะแล้วฟิกเกอร์ยัดหัวไงฟิกเกอร์ปลาดอก โหดจริงกูไปละ
เกินปุยมุ้ย
เจ็ดแมม เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยมึง มึงจะคอมเมนต์มันต่ออีกเหรอ
เปียโซเกตว่ามัน
เฮ้ยโอ้ยมึงนี่ระดับโปรลีกเลยเพื่อน มึงโซเกสใส่มันอ่ะ เฮีย
โซเกตบับ
เฮ้ยมันจะโซเกสเราหรือเปล่าถามจริงก็เช็คดิเพื่อน อ่าแล้วมันโซเกสมึงเรียบร้อย
ร้อยมันโซเกตแล้วแล้ว
เฮ้ยไม่เสียเราไม่เสีย buff เว้ยเราไม่เสีย buff เว้ยดีแล้วมันตี dark เว้ย มันโซเกส
แล้วแล้วเราก็จะไปโซเกตดักโซเกตดัก
dark แล้วมันโซเกส dark แล้ว แล้วเรียบอื ม อารัมมึงโซเกส dark มึงไปแล้วอะ สวัสดีครับผมไมเมดเน็ตวันนี้ผมจะมาตี dark
จะเข้ามาล้วงพอเข้ามาล้วงปุ๊บกูจะ โอ้ยวิกสวยเอาเอาเอา
แล้วมันก็ เอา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 จริง
เอามัน
โดนกูยกย่ำกระหม่อมไป
นี่ไงแล้วกูโตเกต
อ่ามึงโดนคาเมสกูไปแล้ว อืม โดนกูคาเมสไปไงไอสัตว์จุกอะจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยมันปามันปาหอกเข้าหัวไอสัตว์แย่แล้ว เฮ้ยตรงกลางเอาดิเอาเลยเอาเลย ดาเมดายอเฮ้ยข้างบนก็ได้
เฮ้ยมึงคาเมนายอเลยเหรอ
จริงคอมเมนายอเลยเพื่อนนี่เล่นเล่นจบเกมนี้ไปกูไม่ใช่คนไทยแล้วเพื่อน วับเดมงอะ
โตเกียปั๊บแดงเลยโตเกียไปละ
ยังไม่ตัวเกตอะ
เอ้ยหลบร้อยเลี้ยวหลบหลบ
มันไม่ตัวเกตมันยังไม่ตัวเกตเช็คแล้วเช็คแล้ว เช็คระยะไกลเช็คบลูทูธเฮ้ยยังไงอะ โอ้ยรอดไปไง
แล้วร้อยไง
แล้วมารอดไง อ่ายังดำดำมองมองอยู่อย่างนี้
เออรอลาป้อมมันหน่อยรอลาป้อมมันหน่อย
แล้วกูยกไปไงเพื่อนแล้วกู
เออเรียบร้อย
แล้วกูขัดนะ เย็ดแม่จับกูเหล่าไอ้สัตว์
เออป้อมมันซอแกละ
จริงจริงจริง
เอ้ยโดดไรโดดไร
แล้วกูผลักเพื่อนไปไง เออมึงจะมาแบบสแมัปแม็กเพื่อนกูไม่ได้ไอ้สัตว์กูบอกแค่นั้น
<laughs>
สิบสองวิกูไม่ยกเดี๋ยวมึงเจอกูมึงเจอกูใครสมอแม่เพื่อนกูเดี๋ยวนั้น เอ้ยแล้วมันยกแล้วกูผลักออกไปไงแล้วจังหวะนี้กูยกแล้วก็ตายไปเลยไงเนี่ย
เออแล้วโดนไง
จะมาสมอแม่เพื่อนกูไงจะมาสมอแม่เพื่อนกูแล้วมึงไม่รู้เลย
คอมโบไง
เอ้ยเพื่อนบัฟฟ้ามันนะเพื่อน <laughs> ไหนเหลือ
เออคำแซไว้
เออเออคำเทไปคำเทไป
เออโซเกตบัฟ
เออ แล้วเพื่อนกูปาดอกเข้าหัวเบ้าแล้วกูฝากไปเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยตอนคอสมมติตอนแข่งอะไปไปโซเกตบัฟมันดิ
<laughs> เล่นดีครับ โจดิ ปุ๊บยกไม่โดน
แล้วโดนกูคอแลไป
อ่าอ้าว
กูคอแล เรียบร้อย
โดนงูมิชีนไปไงไอ้ควายงู
<laughs> เออโอเลติโน่อย่าอย่าโซเกตบัฟเราดิฝั่งเดียวกันอ่ะ
มามามา เออ เออฝั่งเดียวกันแท้ๆมึงมาโซเก่งโซเกตไอ้เหี้ย เอากูผลักไปเลยไง มันไปเลยไงหนีแล้ว เรียบร้อยเพื่อนกูจะโดนจับหรือไม่เอ้ามันไม่จับ เอา เอาเรียบร้อยอย่างนี้ หวานฉ่ำกูผลักไปไงกูผลักไงผัดจังหวะให้มันไง
เอา เอา
อ่าแล้วมันกระโดดว่าวไงอ่ามึงสโลนแรปแล้วมึงสโลนแรปแล้ว
เอาโดนกูซอแลซอแล
จริง เดี๋ยวมึงจะโดนแซมอไม่น้อยไอ้เหี้ย
มันแม่คอไงเมื่อกี้มันโดนกูซอแลไป
จริงแก๊งสวนสัตว์นี่กูบอกเลยโดนหนักเดี๋ยวโดนหนักเดี๋ยวโดนซอแลหนัก อ้าวแล้วกูโดนหอก แล้วจังหวะนี้กูยกสองไงท่านผู้ชมครับแล้วกูผลักเข้าหัวน่ะเอาไปไง ผลักเข้าหินน่ะ
เออฟอเรนติโน่นี่เป็นไรวะแม่งโซเกตบัฟกูเยอะแล้วนะ
จริงตั้งบัฟตั้งคีย์มันมันโซหมดเลยอ่ะ มันเอาไปหมดอ่ะ ฟลอเรนติโน่ตัวเนี้ยไอ้ก๊อฟอ่ะ
<laughs> เออใช่
ลัมเบอร์ดันป้อมไงไอ้เหี้ยมีที่ไหนไอ้สัตว์แล้วกูหนีแล้วกูผลัก แล้วกูจะตายช่วยกูด้วย กูว่าโดนจับเรียบร้อย
เอ้ย
เฮ้ยแล้วจังหวะนี้เอ้ยเพื่อนกู Need for Speed กว่าเรียบร้อยตายมึง เฮ้ย แฮร์รี่เราขอกำลังสนับสนุนว่ะ อ๋อจะฆ่าแฮร์รี่กู
นี่ไงนี่ไง
แล้วโดนไง
โดนแครี่กูสตอเตส
สตอเตสเนี่ยตายโหงไงสตอเตสอะ เอาหนึ่งสองหนึ่งอ๋อเฮียนุ่นไปทางไหนนู่นอ๋อเอา เฮียหนัก ลงไปโดนไง แล้วมาตัวหนึ่งอย่างน้อยก็กินข้าวผ่านผู้ไปได้ก็นะ แล้วกูรอจับโอ้เจ็บเจ็บ ไม่ไม่ล้างกูตายกูตายเลยเหี้ย กูได้กินข้าวผ่านทูตไป กระต่ายโดนกูยงไง อ่าแล้วเรียบร้อยเลยอย่างนี้
กยง
สัตว์ไอ้เหี้ยมันโคตรโดดดีดงเลยว่ะเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยว ลองลองลองเฮ้ย เอาบอลลิงเอาบอลลิงบอลดอกก็หัวเอาบอลลิงโดนจับเวียดแม่ง เอาบอลลิงโดนจับไหนวะ อุ้ยอนาคต ลือไปทำอะไรตรงนู้น ไอ้เหี้ย
เออแล้วกูสมอคำแซมันแล้วร้ายว่ามัน ว่ามันตอแล
จริงเพราะมันตอนแรกแล้วกูหนีแล้วยัดแม่ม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  แล้วกูรอดไงแล้วกูกูติ๊ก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 นี่ไงกู แล้วกูสวย มึงโดนกูสโลมอแซะไปแล้วไอ้ควาย เฮ้ยเอาบอลลิงเอาบอลลิงลืมไปตีดักได้ไหม เฮ้ยเอาบอลลิงลืมไปตีดักได้ไหม เร็วเร็วไหมมันตีอยู่นั่นเอาบอลลิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาบอลลิงโดนจับเย็นแม่มลาลาเอาบอลลิงกู เออมันไม่ตีแล้วคุ้มละ เออแล้วมึงจะฟอลังเบื่อเฮ้ยเฮ้ย เอาหมีแพนด้า เฮ้ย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 เอาหมีแพนด้า เย็ดแม่ม รับจับไม่ทีมันตายแล้ว อ่าอาด้วงแตกเลยเฮ้ยอนาคต อาไตอยู่ไหน อาไตอยู่นี่ อ่าอาแพนด้า ยังไม่ตายอีกเหรอ <laughs> ไม่ยา ไม่ยา
เฮ้ยเกือบโซโคไป
เอ้าโดนนินจากูฆ่าไงโดนรอบประจนในควาย เออจบเกมดีกว่าเลย
นี่ไงเดินมาสเมคำเซ็กไง
เออ จริงกูผลักเข้าหัว
ไอ้เหี้ยตัวที่ป้อม
อ่าไอ้ยัดแมม ไอ้จ้ามันเอาแล้วมันเอารู้แล้ว มันไม่ตีบ้องอ่ะมันไม่ตีบ้องอ่ะ ไอ้จ้าไอ้ยัดแมม ลืมไม่จบบ้านหรออาหายติไอ้ยัดแมม ไอ้จังหวะนี้ฮะ
เฮ้ยมันสมองคำเสียนะ
จริงอ๋อแล้วแล้วไงปลาดอกก็หัวเรียบร้อยไปเลยไง
ไอ้ก็มันโซเกตไง อ๋อ
เออมาตรงมาตีรักอะไร
เออพอพอพอ
เดี๋ยวกู
เฮ้ยมึงบิ๊กคำสวยด้วย
ได้กูพี่คำซูใช่ไหม
บิ๊กคำสวยนะ
โอเคโอเคมันมันรู้แล้วมันรู้แล้ว โอเคโอเคโอเคบอนนี่บอนนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ยาจัดแหม่ม
ถ้ากูไปสมูคำซีเล่นไหนเล่นบนนะ
เล่นเล่นบนเล่นบนเราบอกเล่นกลางเราบอกเล่นกลาง
เฮ้ยเล่นกลางนะ
ได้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 
เออ
ไอ้ยัดแม่มป้อมล่างเราไอ้จ้า ลืมไม่ตีบ้านกันเลยไอ้ยาจ้า ไอ้จัดแม่มยกถวยขนาดนี้เร็วโอ้ล้างกันหมดเลยไอ้เปรต มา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 ลือต้องใจเย็นๆนะ จัดแม่มมีป้อมไม่ตีไอ้สัตว์ ไอ้ยาจัดแม่มจัดแม่มตีป้อมเอออ๋อมาเลย
เออ
มาแนวใต้แล้วมาเดวแนวสตอแล้ว คนหนุ่มแดนสตอซะแล้วกู เออเออไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเล่นเกมยามอนี่ ปวดหัว อาเจ็กแมม
อย่าตายเดียวพอละ
เอออาเจ็กแมม ไอ้ยากูได้ที่สาม ไอ้ยาอีลูเมีย ไอ้มวยนี่ ได้ที่หนึ่งซะแล้ว
ยิงดูเมีย
ไอ้ยัดแมม เฮ้ยคำมีคำซาชิบหาย ไปละ
จะปล่อยเธอไปคงจะไม่มีแต่จะให้